ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ อาถรรพ์คุณไสยที่คุณไม่ได้ทำ คุณมักจะถูกคนอื่นกล่าวหา หรือว่าบอกคุณว่าคุณเองคุณทำคุณไสยใส่เขา โดยที่คุณเองและหลายๆท่านจะเจอปัญหานี้ ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ อาถรรพ์คุณไสยที่คุณไม่ได้ทำ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังดังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ อาถรรพ์คุณไสยที่คุณไม่ได้ทำ คุณมักจะถูกคนอื่นกล่าวหา หรือว่าบอกคุณเองว่าคุณทำคุณไสยใส่เขา โดยที่ตัวคุณเองและหลายๆท่านจะเจอปัญหานี้ ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก่อนอื่นต้องพูดก่อนเลยนะคะว่า คนลายมือกากบาทนี้ เป็นคนที่ ชีวิตต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแบบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ถ้าคุณมีลายมือกากบาทนะคะ หลายคนอาจจะไม่เหมือนกัน เราจะแบ่งเป็นสามแบบ แบบแรกคือคุณมีลายมือกากบาท แต่อาจไม่ได้มีลายมือศักดิ์สิทธิ์ ตรงส่วนอื่นในลายมือก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มาก และอาจจะมีนิสัยใจคอหรือลักษณะคล้ายๆกับคนที่เป็นกลุ่มเดียวกันนี้ แต่ว่าไม่มาก อาจจะไม่ชอบไหว้พระสวดมนต์อะไรแบบนี้ แต่ชอบเรื่องลี้ลับค่ะ แบบที่สองก็จะเป็นคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นอยู่ในจิตวิญญาณที่สูง ก็คือรับรู้เรื่องพวกนี้ แล้วก็ชอบฟัง หรือเป็นการใช้ชีวิต แต่ละช่วงของชีวิตที่คล้ายกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และแบบที่สามก็คือ คุณเป็นคนที่ มีขั้นที่แบบสุดยอดแล้ว จะเป็นคนที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างหลายๆเส้นอยู่ในลายมือคุณ และคุณเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนถือศีล เป็นคนที่เชื่อในเรื่องพวกนี้อย่างจริงจัง พิสูจน์แล้วก็ทดสอบแล้ว ก็ใช้ความสามารถซิกเซนส์ตรงนี้ของตัวเองช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในรูปแบบของคนที่เป็นเกจิอาจารย์ หรือว่าเป็นพระสงฆ์ซึ่งมีลายมือกากบาท แล้วมาเพื่อบำเพ็ญธรรม บรรลุธรรมอย่างแท้จริง ก็จะมีในสามแบบนี้ ทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีในส่วนที่เหมือนกันหมดทุกคนนะคะ สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงก็ไม่ได้ก็คือ ต้องเจอเกี่ยวกับจิตวิญญาณ แล้วก็รับรู้สิ่งนี้ หลายท่านถูกบีบบังคับ ให้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ คุณจึงใช้ชีวิตต่อไปได้ หรือดำเนินชีวิตโดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณ หรือการช่วยคน หรือการสอนธรรม คุณจึงจะมีชีวิตต่อไปได้ หลายๆท่านเหมือนถูกกับถูกอาถรรพ์ ถูกบังคับในลักษณะนี้ ตัวคุณเองเป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นคนที่ถือศีล เป็นคนปฏิบัติ เป็นคนยึดมั่นในหลักธรรม และหลักของคุณธรรม คุณงามความดี ประกอบกับการที่ได้มาสร้างบุญ ได้มาต่อบุญ ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ที่มันเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่กำหนด หรือกำหนดรู้ รู้ว่าตนเองเกิดมาเพื่อสิ่งไหน แล้วก็สร้างสิ่งนั้นที่ดีๆต่อคุณ คุณก็จะได้อะไรดีๆอย่างปาฏิหาริย์ อีกลักษณะหนึ่งของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หลายๆท่าน คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นลูกของเทวดา เป็นคนที่มีพื้นฐานชีวิต แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณพบกับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง หรือแม้แต่กระทั่ง สอนธรรม หรือแม้ต้องชักนำให้คุณได้ใช้ชีวิตไปในทางที่มันไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ซึ่งหลายๆท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่ ตอนนี้คุณรู้ตัวเองดี คำว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นจิตวิญญาณเบื้องสูงที่ลงมาเกิดเพื่อสร้างบุญหรือเพื่อชดใช้อะไรบางอย่าง แล้วมันได้ในสิ่งที่เป็นการที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ หลายท่านนี้อาจเจอมาแล้ว คือนอกจากว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับลูกเทพ เป็นลูกหลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าตัวคุณเองนี่มีบุญญาธิการ เคยอยู่เบื้องสูง จิตวิญญาณชั้นสูง ลงมาเกิด เพื่อบรรลุธรรม หรือบำเพ็ญอะไรเฉพาะ ที่มันเป็นเรื่องกับจิตวิญญาณ หรือการที่มาตื่นรู้ในโลกใบนี้ เพื่อเพิ่มเติมบารมีให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ การที่เป็นลูกรักของเทวดา และก็ได้มีอะไรบ่งบอกหลายๆอย่าง เราจะพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็คืออย่างเช่น เหมือนกับคนที่ไม่มีอาชีพที่สมบูรณ์แบบ ที่เหมาะกับตัวเองจริงๆ ก็คือทำอะไรแล้ว มันไม่รอด หรือว่าทำแล้ว มันก็ยังไม่รุ่งมากพอ แต่พอมาเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องการสอนธรรม หรือว่าเรื่องความรู้เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นโลกของจิตวิญญาณ ควบคู่กันไป กับการใช้ชีวิตประจำวัน มันทำให้มันเป็นอาชีพที่แบบทำให้คนเหล่านั้นไปต่อได้ หรือบางทีมีเงินมหาศาลในการเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูตัวเอง เปลี่ยนไปเลย คนในลักษณะนี้ คนที่เหมือนจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เมื่อไหร่มีทุกข์ หรือเมื่อไหร่ทุกข์ยาก อะไรเกิดขึ้นในชีวิต ก็จะมีปาฏิหาริย์ทำให้ชีวิตเขาไปต่อได้ บางคนไม่มีงานทำจริงๆจังๆ แต่ไม่อดอยาก แต่ก็ไม่แนะนำว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตัวแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคนที่ท่านเป็นหลวงปู่ หลวงพ่อ คนที่อยู่ในสายธรรมจริงๆ แล้วเป็นคนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ อาจจะไม่ได้มีอาชีพที่แท้จริง แต่คือต้องเป็นในลักษณะของคนที่สอนธรรม เป็นคนที่ปฏิบัติ จะมีชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่อดตายในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าไม่ยึดติดเกี่ยวกับเงิน หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ มีถึงขั้นเป็นเศรษฐี แต่พออยู่พอกิน อาจเป็นลูกรักของเทวดา แต่มีข้อแม้ว่าต้องอยู่ในศีลในธรรม ต้องปฏิบัติธรรมด้วย หรือหลายท่านชีวิตผกผัน จนมายึดถือ ยึดมั่น ต่อศีลธรรม การปฏิบัติศีลห้าอยู่แล้ว ก็อยู่ในเวลาที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวกับลักษณะเบื้องต้นที่เราพูดไปแล้ว ชีวิตก็ยังเจริญมากยิ่งขึ้น มากกว่าการประกอบอาชีพอย่างอื่นที่ทำควบคู่กันก็มีค่ะ กว่าจะค้นเจอสิ่งที่ตัวเองเป็น พรสวรรค์ สิ่งที่มันถูกกำหนดมาแล้ว มันเหมาะกับการใช้ชีวิตในโลก ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะ สำหรับอาถรรพ์ที่เราจะพูดถึงก็คือการที่เราเป็นคนมีเซนส์แรง เป็นคนที่มีบุญ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รัก เมตตา และที่สำคัญเป็นคนที่ยึดถือ ยึดมั่นในศีลธรรม คุณงามความดี แล้วก็อาจจะเป็นนักปฏิบัติธรรมด้วย อันนี้ยิ่งเพิ่มความขลังให้กับตัวคุณเอง และชนิดที่ว่าคุณไม่ได้ไปยึดถือ ยึดมั่นต่อเขา เรียกว่าคุณไสยมนต์ดำ ไสยศาสตร์มืด อะไรก็ตาม มันจะเหมือนเป็นเกราะร่วม ให้คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดี ปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็เป็นคนที่ใครทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ดวงแรงอยู่แล้ว ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งเจอแต่สิ่งที่ดี ใครก็ตามคิดร้ายคุณ สาปแช่งคุณก็จะเกิดอาถรรพ์กับเขา โดยชนิดที่ว่าตัวคุณเองแทบจะไม่รู้ตัวเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราไม่ได้ทำ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว คนทั่วไปเขาเห็น เขาก็คาดคะเนได้ว่าคุณเป็นคนทำ คนคนนั้นเหมือนถูกกล่าวโทษว่าเราเป็นคนที่มีคุณไสย เป็นคนที่ทำของใส่คนอื่น โดยที่จริงแล้วมันก็คือคุณงามความดีที่ปกป้องคุ้มครองและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ทำร้ายเราด้วยคำพูด หรือทำในสิ่งที่เราโทษเรา โดยที่เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น อันนี้เห็นผลชัดเจน โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนมีศีลธรรม ใครเขาจะคิดยังไง อันนี้ปล่อยเขาไปเลยนะคะ เพราะมนุษย์โลกเราคิดได้แต่สิ่งแบบนี้ และอีกเรื่อง อีกเรื่องที่จะพูดให้ฟังก็คือ การที่เป็นคนที่ทำธุรกิจร่วมกัน แล้วมีการดูแลหรือว่าเป็นคนที่เป็นญาติห่างๆกัน รู้จักกันทำธุรกิจร่วมกัน และในวันหนึ่งก็เกิดมีเรื่องทะเลาะกัน เรื่องการเงิน แต่ว่ายังไม่หนัก เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการเฝ้าระวัง หรือการไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น ซึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นภรรยาของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกับญาติที่เขาทะเลาะกัน เธอก็เป็นคนไหว้พระสวดมนต์ เธอเป็นคนชอบปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ถือศีล และชอบออกปฏิบัติธรรม วันหนึ่ง คนที่เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เขาก็เริ่มไม่ค่อยถูกกัน แล้วมีปัญหากัน เรื่องเงิน ลูกทั้งสองของครอบครัวนี้ไม่สบายหนักเลย เขาเข้าไป เขาก็เหมารวมว่าถูกทำของใส่ ถูกทำให้ลูกของตัวเองไม่สบาย เกิดจากคุณไสย เกิดจากอะไรที่ฝั่งตรงข้าม เป็นคนทำหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เพิ่งไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันเกี่ยวกับหลายๆเรื่อง และรวมถึงเรื่องนี้ด้วย เมื่อถูกกล่าวหาไปเลย และทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันอาจจะเป็นในลักษณะของคุณงามความดีที่ปกป้องตัวพวกเขา ในเมื่อจิตเขาคิดไม่ดี แต่ว่ามันมีการพบเจอกัน มานอนค้าง หรือมาอยู่ด้วยกัน เรื่องที่เขาคิดไม่ซื่อ คิดไม่ดี จิตใจอาจเป็นการสาปแช่ง โดยที่คนอื่น คนที่ร่วมธุรกิจด้วย ไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำ ใครที่คิดไม่ดี ก็มักจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีสะท้อนกลับ โดยเฉพาะตัวเรา หรือว่าคนคนนั้นไม่ได้คิดแบบนั้น อันนี้เป็นเรื่องปกติ ใครที่กล่าวโทษ ใครที่กล่าวหาคนในเชิงลักษณะนี้ วันหนึ่ง เขาก็จะเข้าใจเอง ว่าสิ่งที่เขาคิดนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริง แล้วเราเชื่อมั่น ถือมั่น ในคุณงามความดี สร้างสิ่งดีๆต่อไป จะทำให้ดวงชะตาคุณยิ่งเจริญด้วยบุญบารมี คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ท่านผู้ฟังคะ ก็ขอให้ท่านหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล เพื่อดึงเอาบุญเก่ามาใช้ ในอานิสงส์ผลบุญก็จะเกิดขึ้นกับท่าน ก็ต่อเมื่อท่านเป็นคนดีหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมี แล้วอานิสงส์ต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในชีวิต และชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ